กรอบพระที่สีสวยแบบนี้เวลาเผาไฟ จะเป็นสีอะไรนะครับกรอบพระนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบพระ 90% 80% 75% ครับถ้าเผาไฟจะดำทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเผาไฟให้ดูนะครับว่า มันจะดำทั้งหมดหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น 80% หรือว่า 70% หรือ 75% นะครับเผาไฟดำทั้งหมดครับ ถึงเป็นทองแท้ก็ดำนะครับนี่ครับดำปึ๊ดเลยครับเผาเสร็จแล้วดำปึ๊ดเลยครับนี่ครับ ดำปีเลยครับเดี๋ยวเราจะหยิบให้ดูนะครับนี่ครับอันนี้เคยเห็นกันแล้วดำปิ๊ดปีเลยเห็นเปล่าครับอ้าว อันนี้ก็ดำนะครับแต่ยังไม่ดำเท่าอันนี้นะครับเดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูนะครับเปรียบเทียบให้ดูเปรียบเทียบให้ดู แหนบอยู่ไหนแหนบอยู่ไหน แหนบอยู่ไหน ไม่ต้องขยับกล้องนี่น้องเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูครับทองอันนี้ที่ผมบอกว่าน่าจะเป็น 90% นะครับ เห็นเปล่าครับเวลาเผาแล้วจะต่างกันเลยครับเห็นเปล่าครับอันนี้นะครับอันนี้ครับที่ผมคิดว่าเป็น 90% แต่เวลาเผาแล้ว สีจะต่างกันเลยครับจะไม่มีเหลืองๆปนอยู่เลยครับแต่ส่วนอันนี้ยังมีเหลืองๆบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเผาอีกทีครับเมื่อกี้อันนี้มันอยู่บนนะครับเดี๋ยวเราจะเผาอีกสักทีครับ เผาอีกทีครับ เดี๋ยวเราจะเผาอีกทีว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับเผาอย่างนี้นะครับ ถ้าเผากว่านี้ละลายครับนี่ครับยังไม่ดำปิดนะครับยังไม่ดำปิดครับยังไม่ดำปิดครับนี่เห็นเปล่าครับเห็นป่ะน้องสีต่างกันป่ะ
เห็นครับ
นี่ครับอันนี้คือน่าจะต่ำกว่า90ครับส่วนอันนี้เป็น 90% ครับทองเมื่อ25ปีก่อนครับยังมีสีเหลืองติดๆอยู่นะครับสีเหลืองติดๆอยู่ครับนี่ครับ ยังเป็นสีเหลืองติดๆอยู่นะครับนี่ครับ ครับแล้วทำไมเขาผสมอะไรถึงดำวันนี้เราจะมาผสมให้ดูนะครับนี่ครับเราจะผสมแบบนี้ครับไม่ต้องขยับกล้องไงน้องนี่ครับทองอันนี้เป็นทองเต็มเปอร์เซ็นต์ 96.5 นะครับผมจะผสมให้เป็นจะผสมให้เป็น 75% นะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับว่ามันจะเป็นสีอะไรครับทองอันนี้1กรัมนะครับเราจะผสม เฉพาะเนื้อเงินก่อนนะครับอันนี้คือเนื้อเงิน300มิลครับเราจะผสมให้เป็น 75% นะครับ เราจะตามกันแบบยาวๆไปเลยนะครับเราจะผสมให้เป็น 75% นะครับเราจะดูว่ามันจะสีอะไรถ้าเราใช้เงินเป็นส่วนผสมอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือเงินกับทองครับอันนี้คือเงินกับทองอย่างเดียวจะไม่มีทองแดงนะครับเราจะหลอมรวมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับแล้วเราจะดูว่ามันเป็นสีอะไรนะครับ เราจะหลอมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับไอ้น้องไม่ต้องขยับกล้องงวดที่แล้วโดน FC ด่าเพียบเลย อันนี้คือเนื้อเงินกับทองนะครับหลอมเสร็จแล้วก็ จะเป็นสีแบบนี้นะครับจะเป็นสีแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับว่าหลอมแล้วเป็นสีอะไรครับ นี่ครับเราจะไม่โรยเพียงแซนะครับเราจะดูเนื้อทองจริงๆเลยครับ ไอ้น้องคลิปนี้ยาวไม่ต้องไปตัดต่อไม่ต้องซูมมาดูไกลๆถ้าซูมมาก็เห็นให้เต็ม นี่ครับเดี๋ยวเราจะดูว่ามันเป็นสีอะไรเดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เราหลอมผสมทองแดงเสร็จแล้วก็ดีกว่าครับส่วนอันนี้ อีก1กรัมนะครับเป็นทอง 96% นะครับผมจะผสมเป็น 75% เหมือนกันแต่อันนี้ผสมด้วยทองแดงนะครับเราจะดูว่า มันจะเป็นสีอะไรนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูครับเพื่อประหยัดเวลานะครับอันนี้คือทองแดงครับผสมให้เป็น 75% ครับ เราจะดูว่า มันจะออกมาสียังไงต่างกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยครับ 75% เราก็จะผสมทองแดงไปประมาณ300มิลนะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณครับ300มิลครับเราจะเห็นว่าเราผสมเสร็จแล้วนะครับอันนี้ครับอันนี้เราจะไปแบบไม่ตัดต่อนะครับเราจะเอาให้คนที่อยากดูจริงๆดูนะครับ ว่าเป็นยังไงครับเราผสมทองแดงครับอันนี้คือสตางค์แดงนะครับอันนี้คือสตางค์แดงหรือว่าสตางค์โบราณสตางค์เก่านะครับเศษอันนี้ครับเราจะไม่จุ่มแพงแซเหมือนกันนะครับเราจะปล่อยครับ อันนี้ผสมทองแดงบานออกนิดๆนะครับ ไกลไปหรือเปล่า
เห็นครับ
เห็นใช่ป่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบสีให้ดูนะครับอันนี้ครับเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูครับนี่ครับเราจะหยิบมาไว้ในกระป๋องก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาจุ่มตรงนี้เลยครับบางทีก็มีคนบอกว่าสลับก้อนหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาจุ่มให้เห็นกันเลยนะครับนี่ครับ จุ่มให้เห็นเลยครับไอ้น้องกล้องอยู่เฉยๆนะ
ครับ
นี่ครับอันนี้ผสมด้วยทองแดงครับ 75% ครับอันนี้ 75% ครับส่วนอันนี้ผสมด้วยเงินอย่างเดียวนะครับ ผสมด้วยเงินอย่างเดียวครับส่วนอันนี้เป็นทอง 96.5 เก็บก่อนครับเดี๋ยวเมียเห็นเดี๋ยวเมียด่าครับว่าหลอมทองเล่นครับเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ เดี๋ยวหาว่าหลอมทองดีๆเล่นนะครับเพื่อ FC ผมทำได้ครับเดี๋ยวเราเปรียบเทียบสีดูนะครับนี่ครับ นี่ครับเรามาดูชัดๆเลยครับเดี๋ยวลงทุนเดี๋ยวหากระดาษแป๊บหากระดาษแป๊บหากระดาษไปเช็ดให้มันแห้งหน่อย รอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับน้องมันถามผมมาครับไอ้น้องคนที่ถ่ายนี่แหละมันถามผมมาครับโอ้โหไก่แท้น้องสู้มา สู้มา เราจะมาดูนะครับทองที่ผสมเงินด้วยแล้วทำให้เป็น 75% นะครับเอากล้องมากูดูเองดีกว่า นี่ครับดูชัดๆครับอันนี้คือผสมเนื้อเงินอย่างเดียวนะครับผสมให้เป็น 75% เราจะได้สีทอง แบบนี้นะครับสีทองอมเขียวแบบนี้ครับแล้วส่วนผสมทองแดงให้เป็น 75% ดำปิดปีเลยครับนี่ครับ ดำปิดปีเลยครับ ดูงี้ครับแล้วเราจะมาดูกรอบพระนะครับว่าทำไมกรอบพระถึงดำนะครับส่วนมากกรอบพระนะครับกรอบพระก็จะมีทั้งทองแดงและ เงินผสมอยู่นะครับเพื่อให้เป็นกรอบพระนะครับแต่ไม่ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรเป็นส่วนผสมแล้วนะครับอันนี้เราจะดูครับอันนี้คือกรอบพระทอง 90% เผาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับเผาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือทองนะครับทองนะครับแล้วอันนี้ก็เป็น ทองที่ผสมแต่เนื้อเงินนะครับก็จะไม่ดำนะครับแต่ถ้ามีทองแดงผสมอยู่ ก็จะดำอย่างนี้เลยครับดำอย่างนี้เลยครับนี่ครับ ไอ้น้อง มึงลืมหรือเปล่าวะ มึงลืมหรือเปล่ามึงมานี่ดิ
ลืมอะไรพี่
คลิปเราไม่สมบูรณ์มึงรู้หรือเปล่า
ทำไมอะพี่
เมื่อกี้ตอนที่พี่ทำคลิปกูบอกมึงว่าไงเวลากูเผากรอบพระเสร็จกูให้มึงถามกูว่ากรอบพระทำไมถึงดำ
อ๋อ ฟังพี่พูดเพลิน
เฮ้ยกูพูดลื่นขนาดนั้นเลยเหรอวะ ฮะเดี๋ยวทำไมมึงไม่ถามกูว่าทำไมมึงไม่ถามกูกูอยากรู้ว่าทำไมมึงไม่ถามกูว่าทำไมกรอบพระถึงดำในเมื่อเราเตรียมกันไว้แล้วอะไรกันแล้วเดี๋ยววันนี้เราเผยเบื้องหลังนะครับเราบอกน้องแล้วนะครับว่า ให้ถามว่าทำไมกรอบพระถึงดำเพื่อจะต่อคลิปหลอมทองอันนี้นะครับแต่น้องเงียบกิ๊บทำไมวะ
ฟังพี่พูดเพลิน
เฮ้ยมันจริงเหรอเฮ้ยถ้างั้นคลิปนี้ต้องมีคนดูเป็นหมื่นแน่เลยวะ
ใจ ครับ
ว่าเฮ้ยกูพูดเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้เพลิน
<laughs> โอเคครับจบครับ